สวัสดีครับผมผู้เปิดเช่นเคยนะครับบอยสุขใจแอนทีนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเป็นเนื้อโลหะเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก หลวงพ่อเงินทรงช้างนะฮะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะครับ ย่อมย่อมลงมานิดนึง เป็นเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับ ทองเหลืองนี่น่าจะเป็นทองเหลืองยุค โบราณเหมือนกันแหละแต่ว่าน่าจะอยู่ที่ปีสองสี่ห้า สองสองสี่เหมือนกับยุคเดียวกับพระองค์ที่ทำที่ของหลวงพ่อเงินเนี่ย ประมาณสองสี่ห้าเก้าหรืออะไรประมาณเนี้ย นะฮะ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบเนี้ยเนื้อแบบนี้นะครับเป็นทองเหลืองเนื้อโลหะอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพระยุคนั้นเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยที่หลวงพ่อเงินต้องอาศัยช้างเวลาจะไปไหนแล้วเนี่ย ที่ที่อายุเยอะแล้วประมาณสองสี่ห้าเก้าหรือประมาณเนี้ยก็ต้อง ก็ต้องขึ้นช้างไปใครนิมนต์ก็ต้องขึ้นช้างไปตลอด ก็คงจะได้ออก เอ่อ เหรียญนี้มานะครับผมออกพิมพ์นี้มานะฮะ พิมพ์นี้ก็จะมีอยู่กันหลายแบบ สองสามแบบนะฮะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ เอ่อเป็นพิมพ์เขาเรียกว่า เขาเรียกไม่ใช่ร้อยองค์นะครับเป็นเป็นคล้ายๆกับ เหรียญนะฮะแต่เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก นะครับ ก็สวยงามชัดเจนนะฮะเนื้อก็สวย นะครับ ส่วนที่จะมีทองผสมหรือเปล่านั้นผมไม่แน่ใจผมไม่ ไม่ได้ไปตรวจอันนี้ นะครับแต่รู้ว่าได้มาที่พิจิตรนั่นแหละ ที่คนแก่เขาเก็บไว้ เราก็ขอเข้ามาแล้วก็เอามาแบ่งปัน ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะฮะเพราะว่าจริงๆหลวงพ่อเงินเนี่ยมีมีหลากหลายพิมพ์มากแต่คนที่จะเล่นกันก็คืออาจจะมีแค่พิมพ์ ของพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมอะไรเงี้ยแต่พิมพ์อื่นๆเนี่ยเขาก็ มันก็มีให้ให้เล่นกัน ให้ให้ดูกันหลายๆพิมพ์นะฮะ แต่ก็ อยู่ที่ชอบนะครับถ้าชอบก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือเราจะเอาไปเก็บไว้ไปเอาไปเก็บหรือไปเลี่ยมขึ้นคอก็ได้นะครับหลวงพ่อเงินก็ ในใน ในสองสี่ห้าเก้าเนี่ยหลวงพ่อเงินยังปลุกเสกเองอยู่นะครับท่านยังมีชีวิตอยู่ นะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับมีให้วัดคนชมสี่ห้าองค์เดี๋ยวถ่ายรูปลงไป ชัดๆนะครับแล้วก็ลองไปเปิดดูแล้วก็พิจารณาดูกันเอานะครับผม ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ